เศษแปดส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อริสเทียจักรพรรดินีผู้ถูกลืมเล่มสี่แรงเอถึงแม้อริสเทียจะสามารถรอดจากยาพิษมาได้แต่พิษของมันกลับทิ้งผลร้ายไว้ให้กับเธอคืออาจทำให้ไม่สามารถมีบุตรได้ อีกทั้งองค์จักรพรรดิก็ได้ป่วยและสิ้นพระชนม์ลงไป รูบริดจึงได้ขึ้นกลายเป็นจักรพรรดิองค์ต่อไป การช่วงชิงตำแหน่งขององค์จักรพรรดินีจึงมีความเข้มข้นขึ้น เมื่อฝ่ายราชวงศ์เลือกหักหลังเธอ ในขณะที่จีอึนก็ได้รับการเสนอชื่อจากฝ่ายขุนนางให้ขึ้นเป็นจักรพรรดินี อริสเทียที่พยายามตัดใจจากรูบริดได้เลือกที่จะละทิ้งความเป็นผู้หญิงและใช้สาบานเลือดแสดงความภักดีในฐานะข้าราชบริพารแทน ในเล่มนี้ยังคงสานต่อความสนุกและชวนติดตามจากเล่มที่แล้ว หลังจากที่นางเอกรอดตายก็ตัดสินใจละทิ้งความเป็นผู้หญิง โต้ตอบอีกฝ่ายอย่างตาต่อตาฟันต่อฟัน ตัดสินใจตัดขาดจากพระเอก แต่ด้วยความยึดติดของพระเอกกลับทำให้หัวใจนางเอกต้องลังเลอีกครั้ง จึงทำให้เห็นถึงความสับสนและยากที่จะตัดใจ ในเล่มนี้จะได้เห็นถึงความพยายามที่พระเอกจะง้อนางเอกที่ต้องการตัดขาดให้ตอบรับความรักของเขา จึงทำให้เล่มนี้จะเน้นหนักไปด้านความรู้สึกของพระเอกกับนางเอกเสียมากกว่า เรียกได้ว่าลุ้นอยากจะให้ทั้งสองได้กลับมาลงเอยกัน ลุ้นให้นางเอกสามารถก้าวผ่านยังความทรงจำจากชาติก่อนได้ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปครับ อริสเทีย นางเอกที่ถูกวางยาพิษได้สลบไปถึงสามเดือนก่อนที่จะได้รู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้ง ดวงตาไม่สามารถมองเห็นได้ แต่ยังคงรับรู้ได้ถึงเคเรียน มาควิสโมนิก พ่อนางเอก และคาเซน เพื่อนนางเอก หนึ่งในสองอัจฉริยะของจักรวรรดิ นักดาบอัจฉริยะ ที่คอยดูแลเอาใจใส่อีกทั้งเธอยังรู้สึกได้ถึงรูบริด พระเอก รัชทายาท ที่ได้มาเยี่ยมและแสดงถึงความรักเพราะกลัวสูญเสียเธอไปออกมาก่อนที่ท่านอัครสาวกเซคันดัส อดีตอัครสาวกเทอร์ทิอัสที่เลื่อนตำแหน่งได้เปลี่ยนชื่อจะถูกเรียกตัวกลับมาใช้เวทมนต์รักษาเธอ แต่ถึงสามารถจะรักษาชีวิตของอริสเทียเอาไว้ได้ แต่อาจส่งผลข้างเคียงทำให้เธอไม่สามารถมีบุตรได้ ทำให้อริสเทียฉุกใจคิดว่าชาติก่อนเธอน่าจะโดนวางยาพิษเช่นกัน พออริสเทียที่ฟื้นขึ้นมาก็ได้ทราบว่า องค์จักรพรรดิที่ทราบข่าวว่าเธอโดนวางยาพิษก็ได้ล้มป่วยลง เธอจึงได้ขอเข้าเฝ้า ซึ่งก็ได้รับอนุญาตให้เข้าเฝ้า และพบยังรูบริดที่อยู่เคียงข้างองค์จักรพรรดิด้วย ในขณะที่ดยุคเชนาและจีอึน หญิงสาวที่เป็นผู้ถูกเลือกตัวจริงและได้แต่งงานกับรูบริดในชาติก่อน กับโดนปฏิเสธไม่ให้เข้าเฝ้าต่อมาไม่นานได้มีสารจากราชวังเรียกตัวขุนนางและเชื้อพระวงศ์ระดับสูงให้เข้าเฝ้าเป็นครั้งสุดท้ายอริสเทียที่ได้เข้าเฝ้าพร้อมกับเคเรียนเป็นลำดับที่สามองค์จักรพรรดิได้ตรัสว่าเขาอยากเห็นอริสเทียเป็นจักรพรรดินีมากกว่ามาเควเนสและยังจะได้มอบความเมตตาครั้งสุดท้ายให้กับเธอ พอถึงลำดับต่อไปที่เป็นตระกูลยุคเชน่าที่เป็นผู้นำของฝ่ายนางเข้าเฝ้าแต่กลับไม่ยอมให้จีอึนได้เข้าเฝ้าก่อนที่จะมีข่าวองค์จักรพรรดิสิ้นพระชนม์ออกมา ทำให้อริสเทียรู้สึกได้ถึงองค์จักรพรรดิผู้หวังดีและปกป้องเธอมาตลอดได้จากไปแล้วในงานศพอริสเทียเห็นถึงรูบริดที่มีท่าทีเย็นชาแต่ในแววตาของเขากลับว่างเปล่าหลังงานพิธีศพเธอจึงขอเข้าเฝ้าและได้ปลอบโยนเขา อริสเทียได้ชวนออกไปเดินเล่นในสวนและได้นั่งพัก อริสเทียได้บอกถึงความรักขององค์จักรพรรดิที่มีต่อรูบริดในขณะที่เขาไม่เคยทราบมาก่อนเลย รูบริดก็ได้บอกถึงสาเหตุที่เมื่อก่อนเขาเกลียดอริสเทีย เพราะแม่ของเขาแท้จริงเป็นเพียงสาวใช้ไม่ใช่องค์จักรพรรดินี เมื่อได้เห็นถึงองค์จักรพรรดินีและเจราเมีย แม่อริสเทียรักเธอจึงเกิดอิจฉาและไม่พอใจก่อนที่รูบริดจะเผลอหลับไป อริสเทียจึงให้เขานอนหนุนตักแล้วเธอจึงเผลอหลับไปอีกคน อริสเทียตื่นขึ้นมาอีกทีในเช้าวันต่อมาจึงได้ทราบว่ารูบริดเป็นคนอุ้มเธอเข้ามานอนในห้อง ก่อนที่อริสเทียจะไปทานอาหารร่วมกับรูบริด เคเรียนและดยุคทั้งหลายที่มาเข้าเฝ้าคุยงานกันทั้งคืน หลังจากที่รูบริดกลายเป็นจักรพรรดิองค์ใหม่ ทางฝั่งขุนนางและฝั่งราชวงศ์ก็ได้มีการประชุมกันเรื่องการแต่งตั้งจักรพรรดินีของรูบริดอีกครั้ง โดยอาศัยจังหวะในช่วงที่เคเรียนต้องออกไปรับทูตจากต่างแดนที่มาร่วมงานราชาภิเษกจึงทำให้อริสเทียต้องเข้าประชุมขุนนางแทนบิดาแต่กลับโดนเขาฮาเมลโจมตีว่า อริสเทียเป็นหมันไม่เหมาะสมกับตำแหน่งจักรพรรดินี ในขณะที่ทางฝั่งราชวงศ์ที่นำโดยดยุครัสกลับไม่มีใครสนับสนุนเธออีก แต่กลับเลือกที่จะสนับสนุนเกรซบุตรสาวของตระกูลฟีแทน จึงทำให้อริสเทียผิดหวัง ถึงการหักหลังของฝ่ายราชวงศ์เหมือนชาติก่อน ส่วนจีอึนก็โดนทางฝ่ายราชวงศ์คัดค้าน เพราะองค์จักรพรรดิองค์ก่อนก่อนสิ้นพระชนม์ปฏิเสธไม่ยอมให้จีอึนเข้าพบจึงถือว่าไม่ยอมรับจีอึนเป็นว่าที่จักรพรรดินี หลังจบการประชุมอริสเทียได้ขอเข้าพบรูบริดเพื่อบอกขอให้เขายกเลิกการมั่นระหว่างเขาและเธอเพราะความสัมพันธ์ของเขากับเธอมันได้จบสิ้นลงจากความประมาทหลังจากที่เธอโดนวางยาพิษไปแล้วแต่รูบริดกับขอคิดดูก่อน วันต่อมาอริสเทียได้เข้าร่วมประชุมอีกครั้ง อริสเทียกับโดนเขาฮาเมลหาเรื่องตำหนิเรื่องการแต่งกายที่ไม่เหมาะสม เธอจึงขอใช้เกียรติของตระกูลโมนิกในการขอทำสงครามช่วงชิงเขตปกครองกับอีกฝ่าย ทำเอาเขาฮาเมลต้องขอขมาอริสเทียแต่เธอไม่ยินยอมจนรูบริดต้องไกล่เกลี่ยให้อีกฝ่ายเสียเหมืองแร่มรกตให้เป็นข้อแลกเปลี่ยนในการยุติเรื่อง และอริสเทียยังได้ยืนยันที่จะยกเลิกการมั่นกับรูบริดแล้วตัดความสัมพันธ์กับฝั่งราชวงศ์ทิ้งเสีย เมื่อกลับถึงบ้านอริสเทียได้สั่งให้รีน่าสาวใช้คนสนิทเอายังชุดออกงานผู้หญิงทั้งหมดเผาทิ้ง เหลือไว้แต่ชุดทำงานและชุดอัศวินเท่านั้น แต่รูบริดได้รีบตามมาที่บ้านก็ได้อ้อนวอนบอกรักอริสเทีย แต่อริสเทียยังคงยืนกรานที่จะไม่ยอมรับความรักจากเขา พอรูบริดได้เห็นถึงผ้าเช็ดหน้าที่อริสเทียปักชื่อของเขา รูบริดก็คิดว่าอริสเทียน่าจะรักเขา แต่อริสเทียกลับตอบไปว่าเธอไม่เคยบอกว่าไม่เคยรักเขา จึงทำให้รูบริดผิดหวังกลับไป พอเคเรียนที่กลับมาแล้วทราบเรื่องก็อดที่จะเสียใจไม่ได้ที่อริสเทียเลือกที่จะละทิ้งความเป็นผู้หญิงเพื่อสืบทอดตระกูลต่อมาเมื่อถึงพิธีบรรลุนิติภาวะของอริสเทียเธอคิดที่จะกลับไปจัดพิธีบรรลุนิติภาวะที่เขตปกครองและจัดเป็นงานล่าสัตว์ขึ้น แต่กลับโดนรูบริดให้จัดในเขตล่าสัตว์ของเชื้อพระวงศ์แทน แต่ในระหว่างที่ล่าสัตว์กลับมีหมีหลุดออกมา ทุกคนจึงให้อริสเทียขี่ม้าหนีไปก่อน แต่ม้าของเธอกลับได้รับบาดเจ็บทำให้ไม่สามารถวิ่งต่อไปได้ ก่อนที่จะเจอรูบริดที่นำพาทหารองครักษ์ขี่ม้าผ่านมา รูบริดจึงสั่งให้อริสเทียขึ้นม้าของเขาก่อนที่จะนำพากลับไปส่ง จึงทำให้อริสเทียที่อยู่ในอ้อมกอดของรูบริดต้องรู้สึกสับสนอีกครั้งหนึ่ง อริสเทียได้วางแผนเอาคืนตระกูลยุคเชน่าที่สั่งให้สาวรับใช้ของกองอัศวินที่หนึ่งลอบวางยาพิษเธอจึงรวบรวมข้อมูลเพื่อเล่นงานอีกฝ่าย โดยไปขอความร่วมมือกับดยุครัสและดยุคเวริตา ตระกูลอันดับสอง ซึ่งทั้งสอง ก็ยอมให้ความช่วยเหลือและยังสามารถสืบทราบได้ถึงคุณชายเชน่าบุตรผู้สืบทอดตระกูลแอบไปเป็นชู้กับภรรยาสาวของท่านเขาคนหนึ่ง จึงทำให้อริสเทียบังคับให้คุณชายเชน่ายอมร่วมมือในการปลดดอยุคเชน่าลงแล้วจะดันอีกฝ่ายขึ้นเป็นดยุคแทน อริสเทียยังให้เอ็นเทียเพื่อนของเธอที่มาจากตระกูลการค้า ขายปิ่นปักผมที่เรียบง่ายแทนปิ่นที่หรูหราและกักตุนผ้าไหมไว้เพื่อให้ผ้าลินินที่เรียบง่ายที่เข้ากับปิ่นที่หรูหราซึ่งจีอึนกักตุนไว้ขายไม่ออกทั้งพยายามฮุบตระกูลการค้าภายใต้การดูแลของตระกูลเชน่า เป็นการตัดรากฐานของอีกฝ่ายด้วยแต่อยู่อยู่ในการประชุมทางฝั่งขุนนางและฝั่งราชวงศ์กับเลือกที่จะเสนอชื่อของอริสเทียขึ้นเป็นจักรพรรดินีแทนตำแหน่งราชินีทำเอาจีอึนต้องมาพบอริสเทียที่บ้าน เพื่อถามถึงเธอที่ทำไมเธอยังรักรูบริดทั้งทั้งที่อีกฝ่ายทำกับเธอถึงขนาดนี้ข่มขืนประหารเธอและเคเรียนอริสเทียจึงต่อว่าจีอึนทำไมถึงต้องโกรธแค้นเธอทั้งทั้งที่เป็นคนแย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างของเธอไป จีอึนจึงบอกว่าหลังจากอริสเทียตายไปสี่ปีรูบริดในชาติก่อนเอาแต่โหยหาเธอทั้งทั้งที่เขาเห็นแก่ตัวและโหดร้ายทำไมเธอยังรักเขาอีกอริสเทียจึงตอบว่า เธอไม่เคยโกรธแค้นเขาที่ข่มขืนเธอเพียงแต่เธอรู้สึกน้อยใจที่เขาไม่ได้รักเธอและอีกอย่างรูบริดในชาตินี้ไม่เกี่ยวข้องกับรูบริดในชาติที่แล้ว เขาจึงไม่มีความจำเป็นต้องรับผิดชอบอะไรกับความผิดที่ยังไม่ทันได้เกิดขึ้นและอริสเทียยังบอกอีกว่าชีวิตของเธอในตอนนี้มีเพื่อบิดาและคนที่เธอรักเท่านั้นแต่จีอึนกลับไม่ยอมรับบอกว่า รูบริดทั้งคู่คือคนคนเดียวกันต่อมาทางราชสำนักได้มีประกาศจัดตั้งกองอัศวินที่สามและสี่ขึ้นใหม่พร้อมทั้งมีการสอบคัดเลือกอัศวินขึ้นอริสเทียจึงได้เข้าสมัครและสามารถสอบผ่านได้เป็นอันดับหนึ่ง แต่ในระหว่างที่เธอกำลังเข้าทำพิธีรับตำแหน่งอัศวินเธอกลับคิดใช้สาบานเลือดเพื่อถวายความภักดีแด่รูบริดที่เป็นองค์จักรพรรดิในฐานะข้าราชบริพารแต่รูบริดกลับเลือกที่จะปฏิเสธคำสาบานเลือดนี้ สะบัดหน้าเดินออกจากพิธีไปโดยไม่สนใจอะไรอริสเทียจึงเข้าไปตามหารูบริดภายในวังเพื่อที่จะขอร้องให้รูบริดยอมรับสาบานเลือดของเธอแต่เมื่อพบกับรูบริดแล้ว รูบริดกับบอกรักและจูบอริสเทียทำเอาอริสเทียอดที่จะสับสนขึ้นมาอีกครั้งไม่ได้ก่อนที่เคเรียนจะตามมาแล้วรูบริดได้ตกลงอะไรบางอย่างกับเขารูบริดได้สั่งให้คนส่งจดหมายมาให้เคเรียนและยังส่งกล่องใส่จดหมาย เจ็ดฉบับมามอบให้กับอริสเทียพออริสเทียเปิดจดหมายฉบับแรกอ่านจึงทำให้เห็นถึงจดหมายของรูบริดที่เขียนถึงเธอตอนที่เธอโดนวางยาพิษบอกถึงความรักที่มีต่อเธอและกลัวจะสูญเสียเธอไป ก่อนที่อริสเทียจะอ่านจดหมายทั้งหมดราวกับไม่เชื่อว่าผู้ชายเย็นชาอย่างรูบริดจะรักเธอ ทำเอาอริสเทียต้องส่ายศีรษะอย่างแรง เพราะเธอพยายามจะไม่รักใครเพื่อที่จะหลีกหนีจากความเจ็บปวดต่อมาอริสเทียโดนสั่งให้ไปทำงานช่วยเหลือยังรูบริดภายในวัง แต่ในระหว่างที่รูบริดกำลังทำงาน จีอึนได้ขอเข้าเฝ้า เพื่อนำของกินมาถวายรูบริดเพียงรับไว้ก่อนที่จะทำงานต่อกับอริสเทีย แต่อยู่ๆรูบริดกับหมดสติไปอริสเทียที่ตกใจจึงให้รีบตามท่านอัครสาวกมาด่วน ท่านอัครสาวกได้ใช้เวทมนต์รักษารูบริดจนหาย พอรูบริดฟื้นขึ้นมาจึงถามอริสเทียว่าทำไมจึงร้องไห้ ซึ่งอริสเทียกลับไม่สามารถตอบอะไรออกไปได้ ท่านอัครสาวกยังบอกว่ารูบริดโดนวางยาพิษชนิดเดียวกันกับอริสเทีย อริสเทียที่ได้ยินจึงขอสืบเรื่องนี้ เพราะคนวางยาพิษน่าจะเป็นคนที่ดูแลเรื่องไวน์ที่ชื่อเอียน ที่เกี่ยวข้องกับสาวใช้ที่เป็นคนวางยาพิษเธอในครั้งที่แล้ว ต่อมาอริสเทียได้ทราบจากอัศวินที่มาคุ้มกันเธอว่า รูบริดได้สั่งให้อัศวินองครักษ์มีวันหยุด เพราะเขารู้สึกยินดีจากเหตุการณ์เมื่อสี่วันก่อน จึงทำให้อริสเทียฉุกใจคิดถึงเหตุการณ์ในวันนั้นที่รูบริดจูบเธอ ใบหน้าจึงอดที่จะร้อนเผาไม่ได้